สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ มาชมคลิปบ้านๆเลี้ยงวัวมือใหม่ หัดเลี้ยง หัดจนได้เรื่อง เมื่อก่อนก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวนี้หญ้าไม่ค่อยมีก็ต้องขังคอก ต้องอยู่ในคอก ต้องช่วยอาหารเสริมช่วยเขา เพราะว่าไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ ปล่อยทุ่งอย่างเดียว เราจะไม่มียาถ่ายพยาธิสมัยก่อน ยาถ่ายพยาธิก็ไม่มี ยาบำรุงก็ไม่มี ปล่อยทุ่งอย่างเดียว ตอนเย็นอิ่มก็เข้าคอก บางวันก็เดินเข้าคอกเองเหมือนตอนสมัยเลี้ยงกับพ่อตอนเด็กๆ ไล่ไปให้พ้นหมู่บ้านเนาะ ตอน ตอนนั้นเขายังไม่มีการปลูกมันปลูกอะไร ปลูกแต่ข้าว ไล่ไปทิ้งในทุ่งนาแล้วก็ให้เขาหากิน มันจะมีหนองน้ำเนาะ เราก็ไปดูเป็นบางครั้ง ตอนกลางวันก็ไปดูบ้างว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาจะเดินไปไหนไกลไหม เราก็ไปดู แล้วพอช่วงเย็นๆเขาก็จะขึ้นกลับมาคอกเอง เราก็ไปรอรับเขาตรงที่ทางเข้าหมู่บ้าน ตอนนั้นน่ะเลี้ยงสมัยนู้นน่ะเลี้ยงแบบนั้นแหละ เลี้ยงสบายมาก คุณเลี้ยงสบายมาก เพราะว่าเขาหาหญ้ากินเองเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วคนเลี้ยงน่ะลำบากกว่าวัว วัวนี่อยู่ในคอกอย่างเดียว เราต้องไปหาหญ้ามาให้เขากิน ต้องหาหยุกหายา หายาบำรุง ไม่งั้นวัวก็จะเป็นเหมือนคอกเรา เหมือนคอกอยู่นาตอนนี้ค่ะ ที่ซื้อมาเขาเลี้ยงด้วยหัวอาหารเนาะ ทีนี้พอเราเอามาเลี้ยง คิดว่าโอ๊ยอยู่แต่ในคอก ซื้อยาให้เขากิน ซื้อหญ้า ซื้อยา ซื้อหัวอาหารให้เขากิน ก็เลี้ยงง่าย ไม่ต้อง ไม่ต้องไปยุ่งยากไล่ปล่อยทุ่งอะไรประมาณนี้ พอเราเลี้ยงได้สักพัก ต้นทุนเราไม่มีเนาะ เราต้องซื้ออาหาร อาหารสำเร็จรูป อาหารมันก็แพงเนาะ ตัวหนึ่งก็ กิน ได้ไม่กี่วันก็หมดทีนี้ มันไม่คุ้มค่าเราก็เลย เลี้ยงแบบ ผูก ตามทุ่งนาปล่อยทุ่ง ปล่อยเลี้ยงบ้าง เราต้องไปดูแลปล่อยทิ้งไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ เราต้องไปดูแล แล้วก็ทีนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลา ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าก็ไม่มีน้ำอีก ปลูกหญ้าก็ไม่มีน้ำน้ำน้อยหญ้าก็ตายหมด ไม่มีหญ้าให้วัวกินพอไปทุ่งนาเขาก็ ปลูกมันหมดไม่มีที่ ให้วัวกิน ให้วัวกินหญ้าไม่มีหญ้าเพราะว่า รอบๆเขาปลูกมันเขาก็ เอ ยาฆ่าหญ้าเนาะเขาฉีดยาฆ่าหญ้า รอบๆมันเราก็ไม่กล้า เอาไปเลี้ยงใกล้ๆเราก็เอาไว้ในคอกแล้วก็หา หญ้าที่เราปลูกทีนี้ปลูกหญ้าก็ไม่ขึ้น ให้เขากินไม่พอ วัวก็เลยผอมผอมมากเพราะว่า ไอ้ตัวอื่นเขาก็ไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่เพราะว่าซื้อมา ซื้อมา คนเลี้ยงเขาเลี้ยงแบบธรรมดาเนาะปล่อยทุ่ง เอเกี่ยวหญ้าให้เขากินแต่ว่าตัวนี้ แม่มณีนี่เขาเลี้ยงในคอกอย่างเดียวให้กินแต่อาหารอย่างเดียว พอเอามาอยู่ เขา เขาก็เลยไม่ค่อยจะกินหญ้าสักเท่าไหร่ เขาเดินส่วนมากเขาจะเดินหาแต่หญ้าสวยๆกินเขาก็เลยผอมมากและช่วงที่ให้นมลูกด้วย ก็เลยผอมตอนนี้ก็เลยต้องบำรุงเขาหน่อย ลองปล่อยดูว่า ไม่ให้กินอาหารปล่อยให้เขาอยู่แบบ อยู่แบบธรรมชาติไหนเขากินหญ้ากินอะไรตาม ตาม คะนาตามทุ่งนาเขาก็กินบ้างไม่กินบ้างส่วนมากเขาก็จะเดิน เดินแล้วก็ กินได้นิดหน่อยเขาเลือก เฉพาะหญ้าสวยๆถ้าหญ้าแบบ ไม่ไม่เยอะเขาก็ไม่ค่อยกินเขาก็จะยืนแล้วก็จะร้องหาแต่พวก หาแต่ ไอตัวอื่น ต้องผูกใกล้ๆกันผูกไกลไม่ได้ นี่แหละประสบการณ์มือใหม่ เราต้องดูเวลาเราจะซื้อวัวเราก็ต้องดูว่า เขาเลี้ยงมาแบบไหนเราถนัดแบบไหน ส่วนมากที่เราซื้อมาน่ะเราก็ถนัดแบบปล่อยทุ่งผูก ตามทุ่งนาเนาะแต่พอเราซื้อแบบ ที่เขาเลี้ยง ในคอกมาเราก็ไม่ถนัดมันก็เลยทำให้วัวผอม ตอนนี้ก็กำลังดูแลเขา แล้วสักพักหนึ่งเดือนสองเดือนดูเขาจะ พัฒนาขึ้นไหม ถ้าไม่งั้นเราก็ถ้ามันไม่ อ้วนไม่อะไรขึ้นเราก็ต้องปล่อยออก คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ